ครับวันนี้ก็อยู่กับเชฟบิว x สองครับผมวันนี้ก็จะมาพามากินไก่อบฟางครับผมนี่ไก่ครับเป่งๆนะครับผมตัวใหญ่ๆนะครับผมนี่ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อือสูตรเด็ดครับสูตรเด็ดเชฟบิวครับผม
น้ำซุปครับอู้น้ำซุป
เฮ้ยนี่น้ำซุปครับก็มีผักก็มีอัน อันหัวกะหล่ำนะครับเนาะแล้วก็บัก แตงครับผมบักแตง มามาพี่น้องก็ขอน้ำมากินน้ำมันครับผมกับเชฟบิว x สองครับผมมาครับพี่น้อง อ่ะลงมือขอใส่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำด้วยครับเด้อ
กดกดแชร์น้ำครับพี่น้องกดไลค์น้ำครับ
กะอันขอใส่มือนะครับเด้อพี่น้องมามากินน้ำกันครับพี่น้องครับผม มาลงมือเลยครับเชฟบิว อ้าวขอใส่ส่วนนะพี่น้อง
นะครับ เออ
เออ
หันเดียว
สดน้ำซุปก่อนพี่น้องดอกแรก
นี่ครับน้ำจิ้มแซ่บๆนี่ครับ
อืม มึงพี่น้อง อืม สมกับน้ำน้ำซุปเนาะพี่น้องนี่เบิ่ง นี่ สูตรเด็ดครับ อืม
มาพี่น้อง
ผลไม้พี่น้องแจกไหม
จักสีเหลือมหันจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
หั่นครับเชฟบิว
อู้ย พี่น้องหันหันหยางเนาะ
โอ้กับบรรยากาศประมาณ
อุ้ย
โอ้ยมีตัวพี่น้อง โอ้บรรยากาศอะโอ้แดดนั่นฮ้อนพี่น้องกับบรรยากาศ เออสุดยอดเย็นลมเย็นๆครับผมไต่ก็ไผ่เนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับเชฟบิว
อู้ย พี่น้อง
x สองนำด้วยครับเด้อ
เครื่องมันครับเครื่องมัน อู้ย
เบิ้งครับ
หัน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 
เออ
หัน
เนื้อเน้นๆครับพี่น้อง
อื
ให้มีดด้วยใส่
อ ข้างหลังข้างหลัง
ลืมมันหนามา
เบิ่งครับหัวมันครับเออ
บิวเอาหน้ามาเห็นไหม หลังมีด
จะแซ่บน้ำกันครับ
ออกข้างเออ
เท่นะเท่หลังไงนะ
เอามาวางไว้นี่เนาะ
มาพี่น้องเนาะเท่ากับมาสีกัน
พอพอพอ
กันเลยเนาะพี่น้อง
เอาเอามาวางไว้นี่เบิ่ง
เบิ่งครับเท่ากับมาสีออกกันเลย
เอาพี่น้อง
นี่ครับ
ทำอีกไม่ทีเรียบร้อยครับผม เช็ดครับผม
เบิ่งแหละครับไม่ใช่กับผมครับ
ครับ
มามาหั่นเซฟบิว นี่เบิ้งสีหั่นให้เบิ้ง อ้าปาก
อืม
มึงกินให้พี่น้องมึง
เดี๋ยวกินพี่น้องมึง
กินให้พี่น้องมึงกันครับ ไปอัน
นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆเอ้ยจิ้ม
อุ้ยหั่นยากก็ได้พี่น้อง
จิ้มเด็ดๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งผมสิคุยจิ้มเบิ่ง
ดูกันมัน อืม
นี่ครับ
หักเลย
อืม น้ำซุปจากไก่ครับน้ำซุปจากไก่ครับ
หักเลยครับ
น้องเห็นบ่เนาะพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งโอ้บ่ได้พี่น้อง เอาใส่มีดแล้วครับ
สดก่อนครับ หวานหวาน
โอ้ ก็สิบ่ได้กินหรอกพี่น้องปลาจังซี่เลยฮะบีม ฮะบีม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับพี่น้องเอ้ย
นี่ครับแซ่บๆครับ
เอาครับเชฟบิว
ขอพักมาทางนี้เนาะพี่น้อง หั่นกินเลยครับพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มเผ็ดๆ
เดี๋ยวพี่น้องไม่กินน้ำกันครับผม
โอ้โหโอ้โห
โห ปาดเนี่ยครับพี่น้อง มีไว้นี่ละ
ครับกุยเลยครับ
เบิ้งนี่ครับเบ่งๆครับพี่น้อง ครับยังไงครับ โอ้ใหญ่กว่าด้วย เบิ้งพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มครับเนาะ
อืมอืม
อืม เบิ้งครับ
นี่ครับพี่น้องขาขาครับ
อืม
อือหือ ส่วนน้ำซุป
นี่ครับ
ว้า แซ่บครับ